ฝักก็จะออกบริเวณใต้ยอดนะครับ ฝักจะอยู่ในน้ำตลอดเวลานะครับ เช้านี้นะครับเราจะมาปลูกต้นกระจับเขาควายนะครับ นี่ต้นกระจับรูปร่างแบบนี้นะครับ เราจะมาปลูกนะครับ ย้ายลงไปในสระนะครับสระลูกนี้ลึกประมาณห้าเมตรนะครับ แล้วก็เห็นที่ลอยๆอยู่ของเดิมนะครับ เป็นต้นกระจับอยู่แล้วนะครับ นี่ท้ายรถก็มีนะ เยอะมากนะครับ ต้นกระจับต้นพันธุ์ ดูดิ มัดใหญ่ๆเลยนะ ต้นสวยๆเลยนะครับนี่ ส่วนวิธีปลูกของเรานะครับ ในปริมาณที่เยอะๆนะครับ เราจะย้ายลงสระก็ปลูกง่ายๆนะครับ เราก็จับมันโยนลงน้ำลงไปแบบนี้เองนะครับนี่ ส่วนยอดนะครับ ปล่อยให้มันลอยนะครับ ลอยแบบนี้นะลอยแบบนี้ ส่วนรากนะครับรากปล่อยไปเลยนะครับนี่แต่มันก็จะค่อยๆจมน้ำไปเองนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับหนึ่งต้น ส่วนต้นที่สองก็เหมือนกันนะครับ โยนลงไปเลย แค่นี้เอง นี่ครับอย่าให้คว่ำนะคว่ำไม่ได้นะ ต้องจับให้ง่ายแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ มันก็จะฟื้นตัว ฟื้นตัวเป็นแบบไหนนะครับ ฟื้นตัวก็คือนี่เห็นปะ ใบมันจะแผ่ลงไปเสมอน้ำเลยนะครับ ใช้เวลาฟื้นตัวแค่สองวันเองนะครับ ส่วนใครที่ไม่รู้ว่าฝักกระจับหน้าตาแบบไหนนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ฝักก็จะออกบริเวณใต้ยอดนะครับ ฝักจะอยู่ในน้ำตลอดเวลานะครับ ฝักนี้อายุประมาณนะครับ เกือบเกือบสี่เดือนแล้วนะครับ เกือบเกือบสี่เดือน หากต้องการนะครับต้นพันธุ์กระจับเขาควายไปปลูกนะครับ เราปักตะกร้าไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยครับ